นะครับเรื่องของการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับโดยนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขาคาดว่าทางอบจ.เชียงใหม่จะรับการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลครบทั้ง 276 แห่งในปี 2571 นี้ครับ นายพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าหลังจากที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการถ่ายโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาอยู่ภายใต้การกำกับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จำนวน 83 แห่งในปี 2566 ที่ผ่านมานะครับมีการคาดการณ์กันว่าจะถ่ายโอนได้ครบทั้งหมด 276 แห่งมาอยู่ในการกำกับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในปี 2571 ครับซึ่งที่ผ่านมาการบริหารจัดการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 83 แห่งเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีผลตอบรับที่ดีจากผู้เข้ารับการบริการรวมถึงมีนโยบายให้แพทย์หมุนเวียนไปประจำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อลดความแออัดให้กับประชาชนด้วยครับไปฟังเสียงของท่านนายกอบจ.เชียงใหม่กันหน่อยครับ
ผมก็มีนโยบายให้หมอนะครับไปประจำรพ.ต.ต่างๆก็สับเปลี่ยนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของครับครับก็คือหน่วยบริการประจำที่เป็นคู่สัญญาเนี่ยเรามีหมอประจำอยู่แล้วนะครับซึ่งเป็นไปตามหลัก ตามกฎเกณฑ์ของสปสช.ซึ่งจะต้องมีหมอตลอดนะครับ ทั้งหมดทั้ง11ครับแต่ตามบางรพ.ต.เราก็ส่งหมอไปอาทิตย์ละครั้งหรือ2ครั้งนะครับก็เป็นไปตามนโยบายที่ลดความแออัดนะครับแล้วให้ความสะดวกกับทางคนไข้นะครับ
นายกอบจ.เชียงใหม่ยังกล่าวเพิ่มเติมว่าอบจ.เชียงใหม่ยังเป็นอบจ.นำร่องในการตั้งหน่วยบริการประจำกับคู่สัญญากับทางสปสช.ที่ได้ตั้งหน่วยปฐมภูมิ 11 แห่งเพื่อดูแลผู้ป่วยนอกลดความแออัดของโรงพยาบาลซึ่งยังได้ผลตอบรับที่ดีจากประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
ครับต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ทาง